ชาวเน็ต
ชาวเน็ต
คิดถึงเราไหม
คิดถึงเราไหมอ่ะ
เราคิดถึงนะ
เราคิดถึงนะ
ถ้าไม่คิดถึงเรานะ
ถ้าไม่คิดถึงเรานะ
ตาย
ต้องตาย
พูดก็พูดป่ะ
ใต้โต๊ะทำงาน
ต้อนรับหน่อยเอกสาร
เอกสารเป็นไงบ้าง
สบายดีค่ะ
ไม่ได้เจอนานเลยเนาะเราติดกระดุมหน่อยได้ไหมผมแค่ save ผมแค่ save ผม save ผม save ให้
นี่ดูแล
ผมดูแล
ให้สุดยอดมาก
เฮ้ยถอดออกดีกว่าถอดออกดีกว่า
มันเอาใส่ขา ได้เรียบร้อยดีแล้ว
โอเคโอเค
เรียบร้อยยุคนี้เนี่ยออฟฟิศต่างๆแผนก HR เนี่ยเขาจับตามองโซเชียลของพนักงานแค่ไหนคุณรู้ไหมเขาดูเลยนะว่าพนักงานแอบเล่นอะไรบ้างชีวิตประจำวันก็คือทุกออฟฟิศเขาก็ส่งกันอย่างนี้แหละอยากให้พนักงานตั้งใจทำงานใครโพสอะไรที่ทำให้ออฟฟิศเสื่อมเสียเนี่ยมีสิทธิ์รับโทษหนักถึงขั้นไล่ออกเลยนะ
โอ้โห
เล่าให้ฟังเฉย
คือตอนนี้หลายออฟฟิศเริ่มเป็นแบบนี้ถูกไหมเขาเริ่มเข้มงวดกับการเล่นโซเชียล
บางที่ขอ
ๆใช่
password เลย
เพราะอะไรมันอาจจะมีผลกระทบถึงออฟฟิศได้ไง
ผมได้ยินมาว่าที่นี่ก็ห้ามเล่นมือถือใช่ไหมตอนทำงาน
ออฟฟิศห้ามเล่นเหรอครับ
ใช่ค่ะมีอยู่ช่วงหนึ่ง
มีเป็นช่วงเวลา
ช่วงเวลาหนึ่ง
เด็กฝึกงานกับเอกสารเอกสารน่ารักจังเลยื่
เอกสาร เน องจากมีผู้ตำหนิรายการมาว่ามุมกล้องวีคล่าสุดเนี่ยแขกรับเชิญเนี่ยเห็นไม่ชัดเลยพี่อาร์ต
อ้าว
วันนี้เราก็เลยจัดให้ชัดๆไปเลยดูกันเต็มๆมุมกล้องพิเศษเราจะตั้งโทรศัพท์ไว้ที่โต๊ะเอกสารครับแล้วก็จะไลฟ์บนเพจจักรวาลใต้โต๊ะเท่านั้นเลยจัดไป
มาละไว้ตรงหน้าเลยนี่เป็นไงเป็นไง
เรามาดู Facebook เอกสารกันดีกว่าแคปชั่นว่าแบตหมดให้เดินหาปลั๊ก
แต่ถ้าขาดความรักให้เดินมาหาเรา
เฮ้ยโอ้โหคนดีเลยอะแต่ทั้งจองเหรอเช้าๆเหรอเนี่ยเราอะ
โอ้โห
ก็มันอ่านแล้วมันก็ตลกดีไงแบบขำๆอะไรอย่างนี้
จังหวะเอกสารมันแบบมันอรชรมันอย่างเงี้ยมันดู
โอเค โอ้โหอรชรจริง
อรชรอ้อนแอนน่ะ
status นี่บอกใครอย่าคิดได้ในวันที่สายไปมันเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นทำไมมัน
เล่าแฟนเหรอ
หมดนะวันหมด
น่าจะใช่
ทะเลาะเรื่องอะไรกัน
พูดตรงนี้
เป็นเรื่องอารมณ์มากกว่า
เฮ้ยทำไมอารมณ์เกิดอะไรอารมณ์อะไรตอนนั้นอ่ะโอ้โหลิ้นพันเลยเนี่ย
ช่วงวันนั้นของเดือนหรือเปล่าแบบ
อารมณ์อะไรอารมณ์อะไรอ่ะ
เป็นคนใจร้อน
ไม่น่าร้อนนะเราอ่ะสั่งให้เก็บผ้าก็ไม่เก็บสั่งให้ซักเสื้อในก็ไม่ซักให้อย่างเงี้ยเหรอ
เวลาพูดอะไรที่แบบ ไม่เข้าหูอะไรเงี้ย
ไม่ค่อยฟัง
ไม่เข้าหู
เอ๊ะดุจังวะ
ไม่เข้าตรงไหนอ่ะ
หมายถึงว่ามันไม่โอเคฟังแล้วไม่โอเค ส่วนใหญ่รูปที่เราโพสต์คนชอบดูอะไรรูปออฟฟิศรูปเที่ยว
น่าจะเป็นรูปเที่ยว
เราเป็นคนโพสต์สายไหนชีวิตประจำวันโค้ดทำงานคำคม
ถ้าในเฟซจะไม่ค่อยแชร์ status จากแบบจะแชร์พวก แมวหรือคลิปเราชอบอะไรเงี้ยใช่ใช่
ใครเครียด
ถ้าเกิดเป็นการแสดงอารมณ์เนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่
ใช่ใช่ใช่
ดีมากรูปต่อไป
มาดูโพสต์ที่ร้อนแรงของเอกสารนี่ว่ะชาวใต้โต๊ะเนี่ยร้องเรียนมามากที่สุดว่าอันนี้มันเกินไปแล้วนะ
อันนี้ไปงานแต่ง
อ๋อออกงาน
อ๋อมันก็ต้องมีบ้าง
ใช่
แฟนเห็นแล้วแฟนว่าไหมมันต้องเปิดอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ
รถติด
ถ้าพูดตรงๆพี่ไม่ได้ทะลึ่งนะมันครึ่งใบแล้วนะ
<laughs> อย่างนี้เสมอไม่ได้นะเสมอเสียนะ
ครึ่ง ใช่เสมอเสียแฟนเราไม่ว่าเหรอ
นานทีไง
นานๆที ก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ขนาดไม่เกินไปกว่านี้เนาะนิดๆหน่อยๆเบาๆ
ไม่เต็มใบอะไรเงี้ยเนี่ย
อุ้ยเต็มใบไม่ได้หรอกเต็มใบออกงานไม่ได้แต่เราก็มีเสื้อคลุมชัดเจน
ใส่แขนยาวเห็นปะ
พอลงจากรถเราก็ติดกระดุมหรือถอดเสื้อคลุมเลย
นอกจากสองรูปนี้มีรูปอื่นที่ถ่ายแล้วไม่ได้ใช้ไหม ช่วยดูให้ว่ามันดีไม่ดีเราก็ต้องช่วยเช็คไงโพสที่แชร์ก็เป็นคำคมส่วนใหญ่ใช่ไหมมีอะไรบ้าง
นี่ไงคอมเมนต์เธอหายไปนานนะ
โหมุมนี้แม่งดีมากเลยเนาะ
โอ้โหเนี่ยแม่ง
เขาว่าไงเอกสาร
ร่างตัวเองชัดเขาก็บอกว่า
ก็อย่าไกลมาก
เอกสาร โอโอนะ
อ๋อคลางชื่อเอกสารเข้ามา
อ๋อเรียก เอกสารอะไรอย่างเงี้ยฮะไอจีเขาว่ากันว่าเดือดกว่าเยอะทุกคน
เอา มาเสียพี่เบิร์ตนี่ไง
นี่คือรูปโปรไฟล์
นี่มันเป็นชุดอะไรเอกสาร
ชุดนอนไม่ได้นอนป่ะอันเนี้ย
แบบใส่เดินเล่นอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
ใส่เดินเล่นน่ะเหรอโอ้โหคนดีเลยอะ
ดีอะถ่ายฟิล์มเหรอหลังๆเล่นกล้อง
ถ่ายบ้างนานๆที
ไม่ได้ทำเป็นรายการจริงทำได้นะใน Facebook เราอย่างเงี้ย
ไม่กล้า
ทำไมอ่ะกลัวอะไรอ่ะ
ยังไม่ค่อย
ลองนี่สวัสดีทุกคน
พี่อาร์ตสอนหน่อย
สวัสดีทุกคน
ใช่ เราทำ vlog นะ
เราจะทำ vlog นะ
อย่าลืมเข้ามา vlog นะ
ดีอะ
รูปแรกที่เขาโพสต์ใน IG
ตอนอยู่มหาลัยนี่ใส่ทรงนี้เป็นปกติป่ะหรือใส่แบบพีทด้วยอะไร
อันนี้เรียกว่าอะไรทรงเอป่ะ
ใช่ค่ะ
นี่ทรงเอถ้าอย่างนี้นี่ประมาณปีอะไรเอกสาร
น่าจะปี3
เอกสารเรียนมอะไรอ่ะ
ศิลปากรค่ะลำบากนะ
ว้าว
ก็มีไปทับแก้วป่ะ
ทำไมอ่ะ
สมัยนั้นหนูต้องปั่นจักรยานด้วย
ต้อง
โอ้โหเสียดายเนาะ
เรียนมา
ทรงเอปั่นจักรยาน
โอ้
โอ
ค่ะ
โหโคตรดีเล้ยอ่ะ
แขวก
พี่จะพยายามสวนเราทุกวันเลย เบาได้เบาพี่อาร์ตกูยังไม่หนักอะไรเลย
อันนี้
พอเริ่มโตขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าเริ่มแต่งตัวไม่ street แล้วไหนดูซิ
เป็นไป
แต่ยังใส่ผ้าใบอยู่นะ
ข้างบนจะดูออฟฟิศแต่ข้างล่างยัง street พอเปิดไหล่แล้วมันสบายขึ้นไหมหรือว่ายังไงเวลาพี่ใส่เปิดไหล่พี่ไม่มั่นใจ
มันกลัวมันหลุด
จะทำให้เหมือนผู้หญิงดูแบบดูเพรียวเพราะมันจะเห็นช่วงนี้อะไรอย่างนี้
สูงสูง เนี่ยไหปลาร้าหน่อยอย่างนี้
แล้วครั้งหน้าเวลามาเนี่ยแขนยาวอย่าใส่ยีนอย่าใส่
อ่ะ
ใส่กระโปรงมานะ
ไม่ค่อยชอบใส่กระโปรง
ล่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ธรรมะทแมง
เป็นคนไม่ค่อยระมัดระวัง
โอ้ดี
โอ้ยจะใส่เลย
ให้แฟนดูแลไงแฟนเอ้ยเธอ
ก็เราไม่ได้อยู่กับเขาตลอดเวลา
อ๋อโอเคก็ไม่ต้องก็ไม่ต้อง
ใช่ ที่ลืม
บางทีเปิดเซเลนเลยเหรออย่างเงี้ยเหรอ
ดีว่ะ เฮ้ย
เขาบอกว่าขอ mini heart หน่อย
อะไรวะเนี่ยไอ้ mini heart เนี่ย คนนี่พูดถึงเอกสารเยอะมากคิดถึงกันหมดเลยนะ
มีคนบอกเอามากลมมึงไม่ไหวแล้วเจอรูปเนี้ยเสียใจว่ะนอกใจเราทำไมอ่ะมีคนถาม
ขอโทษ
เฮ้ย
เฮ้ย
ยอมรับด้วยว่านอกใจ
ขอโทษตรงนู้นด้วยขอโทษในนู้น
ขอโทษนะ
เช็คประวัติแล้วถือว่าไม่มีพิษภัยอะไรใดๆทั้งสิ้นคงสถานะพนักงานออฟฟิศของเราไว้ได้นะครับเรามีเซอร์ไพรส์สำหรับเอกสารและก็ชาวเน็ตในปีที่ 4 ของรายการแบบนี้นะครับเราจะบรรจุเอกสารเป็นสมาชิกประจำของใต้โต๊ะทำงานตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
โอเคนั่นหมายความว่าเราจะเห็นเอกสารวนเวียนในรายการเราตลอดเว้นวันที่ติดทำโอทีในชีวิตจริง
ได้
โอเค
ครับผม
ทำไมนี่มันขึ้นมาพี่แจ๊ค
เขาบอกว่า
ไอพี่แท็กมันไอตัวอักษรอะไรมันขึ้น
เงินไม่พอเอาพี่โป้งตีนออก
ไอ้ดีว่ะ
เชี่ยอะไรเนี่ย ไอ้โป้งตีน
กิมมิกรูป cover เรามี resume on cover เปลี่ยนทุกสัปดาห์กฎชกร
โอเค
เข้ามาดูกันได้น้องกฎชกรที่
ถามอะไรเขาว่าไง
โดน หลอกขึ้นรถไป
คอมเมนต์ว่าไง
ไม่ได้คอมเมนต์มันเอามือมาเล่นหน้าผมเนี่ย
อ๋อ
เหรอจับมาเหรอเขี่ยเหรอเขี่ย
เดี๋ ยวนี้มันเป็นอย่างนี้แล้วมันเหิมเกริมแล้วเนี่ย
แล้วเอาลิ้นเลียนหน้าพี่อาร์ตได้ไหมลองเอาลิ้นเลียนหน้า
ไม่ได้
อะไร
หอมแก้มพี่อาร์ต
จุ๊บจุ๊บ
เดี๋ยว
<laughs>
วีคหน้ามาดูเราด้วยนะ วีคหน้ามาดูเราด้วยนะ
เออ
วีคหน้ามาดูเราด้วยนะ
โอ้โห ไอ้สัตว์ยอดตกเลยยอดตกแล้ว
วีคหน้ามาดูด้วยนะ
ดีดี
ออกอย่างนี้ต้องลาออกจากพอลาออกประท้วงคนงกนักอย่างนี้ต้องลา